วันนี้เรามีข้อสอบวิชาสามัญครับปีล่าสุดนะครับมาฝากกันมาให้น้องๆได้ลองทำลองฝึกมือกัน สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆทุกคนนะผมต้อนรับเข้าสู่ Biosensor คอร์สเรียนชีววิทยาออนไลน์ครับ วันนี้เรามีข้อสอบวิชาสามัญครับปีล่าสุดนะครับมาฝากกันมาให้น้องๆได้ลองทำลองฝึกมือกันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับไปชมกันได้เลยครับ ข้อถัดไปครับข้อที่8นะครับการศึกษาสิ่งมีชีวิตในกล้องจุลทรรศน์ใช้แสงเชิงประกอบ โดยใช้เลนส์ใกล้ตากำลังขยาย 10x เขาให้ข้อมูลมา eyepiece lens หรือเลนส์ใกล้ตาหรือเรียกว่า ocular lens ก็ได้กำลังขยาย 10x ได้ผลดังตารางนะ เขาบอกข้อใดถูกต้อง นะ กำลังขยายของภาพสิ่งมีชีวิต A เท่ากับเท่านี้ สิ่งมีชีวิต B เท่ากับเท่านี้โอ้แสดงว่าเราต้องคิดกำลังขยายแล้ว ใช่ไหม เราต้องคิดกำลังขยายโอเค พอเราอ่านช้อยคร่าวๆว่าเขาต้องการอะไรมีอะไรบ้างที่เราต้องคิดนะครับเราก็กลับไปดูตาราง สิ่งมีชีวิต A B C นะ อันนี้เขาให้ขนาดสิ่งมีชีวิตมานะ ขนาดของภาพที่วัดได้ภายใต้กล้องจุลทรรศน์เท่านี้เท่านี้เท่านี้ นะ แต่ช้อยเนี่ยมันมีถามเรื่องของกำลังขยายของภาพ ยังจำได้ไหมสมัยที่เราเรียนม.4 เทอม 1นะครับกำลังขยายของภาพ กำลังขยายของภาพ หาได้จากอะไรนะหาได้จากขนาดของภาพ หารด้วยอะไรขนาดของวัตถุ ขนาดภาพหารด้วยขนาดวัตถุ กำลังขยายของภาพหรือว่าจะเรียกอีกอย่างนึงว่ากำลังขยายของกล้องจุลทรรศน์ก็ได้มันคืออันเดียวกันนะครับ พี่ขอเขียนย่อเนาะกำลังขยายของกล้องก็คือกำลังขยายของกล้องจุลทรรศน์นะครับ เพราะนั้น เราต้องไปหากำลังขยายของภาพและขนาดภาพหารด้วยขนาดวัตถุขนาดภาพนี่คืออันไหนนี่ไง ขนาดของภาพ ที่วัดได้ภายใต้กล้องจุลทรรศน์เขาเรียกขนาดภาพนะ ขนาดวัตถุ ก็คือขนาดของสิ่งมีชีวิต นะจริงๆนี่เขาเรียกขนาดวัตถุนะครับต้องมาหารกันเนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องเอาอะไรต้องเอาขวาหารด้วยซ้ายใช่ไหม เพราะฉะนั้นพี่ขอเพิ่มตารางตรงนี้อีกอันหนึ่งแล้วกันนะจะได้ดูง่ายๆนะครับกำลังขยายภาพ กำลังขยายของภาพนะ เราต้องเอาอะไรต้องเอา4ไปหาร10ใช่ไหม หารได้เลยไหม4หาร10ไม่ได้เราต้องทำหน่วยให้มันเท่ากันเสียก่อนนะน้องสังเกตดีๆนะเขาหลอกหน่วยมาด้วยอันนี้เป็นหน่วยไมโครเมตรอันนี้เป็นหน่วยมิลลิเมตรนะ แปลงหน่วยก่อนไหมแปลงก่อน จะได้คิดง่ายๆพี่แปลงเป็นไมโครให้หมดเลยแล้วกันนะ4มิลลิเมตรเท่ากับกี่ไมโครเมตรเอ่ย น้องแปลงหน่วยเป็นเนาะพี่ไม่ได้ใส่รายละเอียดเนาะก็คือเอา4คูณ10ยกกำลังลบ3หารด้วยหน่วยที่เราต้องการจะแปลงคือไมโครคือ10ยกกำลังลบ6นะ4คูณ10ยกกำลังลบ3 10ยกกำลังลบ3คือของมิลลิ เขียนให้หน่อยเผื่อน้องบางคนลืมแปลงหน่วยไปแล้ว4ใช่ไหมมิลลิคืออะไรมิลลิคือ10ยกกำลังลบ3มิลลิเมตรอ่ะ นะหารด้วยหน่วยที่เราต้องการจะแปลงก็คือไมโครไมโครคือ10ยกกำลังลบ6ย้าย10ยกกำลังลบ6ขึ้นไปเป็น10กำลัง6ใช่ไหม แล้วก็เอาเลขชี้กำลังมาบวกกัน ก็จะได้เป็น10กำลัง3 4คูณ10กำลัง3ก็คือเท่ากับ 4,000 4,000 ไมโครเมตรนะ50มิลลิเมตรก็เท่ากับ 50,000 ไมโครเมตรใช่ไหม20ก็จะเท่ากับ 20,000 ไมโครเมตร อันนี้แปลงหน่วยเนาะน้องน่าจะแปลงได้แล้วเนาะนะครับทีนี้คิดง่ายแล้วนะกำลังขยายของภาพมันก็จะเท่ากับ ขนาดของภาพหารด้วยขนาดวัตถุ 4,000 หารด้วย 10 ก็จะได้ 400 แสดงว่ากำลังขยายของภาพเนี่ย400 เท่า เนาะ 50,000 หารด้วย 50 เสียนะก็จะได้กำลังขยาย 1,000 เท่า นะครับ 1,000 เท่า แล้วก็ 20,000 หารด้วย 50 เสียนะครับก็จะได้กำลังขยาย 400 เท่า เท่ากันบนเลยนะ อันบนมัน 4,000 หาร 10 แต่อันนี้มัน 20,000 หาร 50 มันก็จะได้ 400 เท่าเหมือนกันอ่ะใช่ แล้วยังไงอ่ะมาดูช้อย เขาบอกว่า กำลังขยายของภาพสิ่งมีชีวิต A เนี่ยเท่ากับ 2.5 2.5 ป่ะไม่ใช่ 400 2.5 อะไรล่ะไม่ใช่ผิด กำลังขยายของภาพสิ่งมีชีวิต B เนี่ยเท่ากับ100ใช่ป่ะ ไม่ใช่กำลังขยายเท่าไหร่ 1,000 นะครับไม่ใช่100ผิด 3 การศึกษาสิ่งมีชีวิต A เนี่ยมีการใช้น้ำมันหรือ immersion oil กับเลนส์ใกล้วัตถุ ศึกษาสิ่งมีชีวิต A สิ่งมีชีวิตนี้ ต้องใช้ไหม คือถ้าเราจะใช้น้ำมันกับเลนส์ใกล้วัตถุเนี่ยก็ต่อเมื่อ เลนส์ใกล้วัตถุเนี่ยจะต้องกำลังขยายสูงๆก็คือพวกกำลังขยาย100เท่า ถ้าจะใช้น้ำมันเนี่ยนะ ไอเลนส์ใกล้วัตถุตรงนี้จะต้อง 100x อ่ะ คือเลนส์ใกล้วัตถุมันก็จะมีกำลังขยายเท่าไหร่จำได้ไหมพวก 4x นะ 10x 40x แล้วก็ 100x ส่วนใหญ่จะเป็น4หัวนี้นะครับ ซึ่งจะใช้ oil ใช้น้ำมันเนี่ยมันต้องหัว100 objective lens หัว100 100x นะครับ เราก็ไปดูซิว่าที่เขาศึกษาสิ่งมีชีวิต A เนี่ยเขาใช้ objective lens เท่าไหร่ นะข้อมูลตัวนี้เขาไม่ได้บอกแต่เขาบอกอะไรมา เขาใช้ eyepiece lens หรือ ocular lens เนี่ย 10x นะครับเพราะฉะนั้น อย่างที่บอกว่ากำลังขยายของภาพเนี่ยมันคืออันเดียวกับกำลังขยายของกล้องจุลทรรศน์ กำลังขยายของกล้องจุลทรรศน์หาได้จากเลนส์กำลังขยายของเลนส์ใกล้ตาคูณด้วยกำลังขยายของเลนส์ใกล้วัตถุถูกไหม เพราะนั้นไอ้400ที่ออกมาตรงนี้มันก็คือเอา10ไปคูณกับอะไรสักอย่างหนึ่ง ก็คือ อันนี้คือกำลังขยายของเลนส์ใกล้ตาใช่ไหม 10x มันต้องไปคูณกับกำลังขยายของเลนส์ใกล้วัตถุซึ่งเท่ากับเท่าไหร่ไม่รู้แล้วมันได้400นะตั้งสมการก็คือ10คูณกับอะไรไม่รู้เท่ากับ400นะ ไอ้ที่อะไรไม่รู้นี่ก็คือเท่าไหร่40นะก็ย้าย10ไปหารตรงนี้คือ40 40นี่ก็คือกำลังขยายของเลนส์ใกล้วัตถุ เพราะนั้นเขาศึกษาสิ่งมีชีวิต A เนี่ยโดยการใช้เลนส์ใกล้วัตถุแค่ 40x เองไม่ใช่ 100x เพราะนั้น 40x เนี่ยยังไม่ต้องใช้น้ำมัน เพราะนั้นข้อนี้จึงผิด เข้าใจไหมนะเข้าใจแนวคิดเนาะนะครับ ข้อ4ศึกษาสิ่งมีชีวิต B เนี่ย มีการใช้เลนส์ใกล้วัตถุกำลังขยาย 10x อ่ะก็คิดเหมือนอันเมื่อกี้แหละ นะอันนี้เนี่ย มันได้กำลังขยาย1,000 10คูณอะไรได้1,000 10คูณ100ใช่ป่ะถึงจะได้1,000เพราะนั้น objective lens ของเขาต้องเป็นเท่าไหร่ ต้องเป็น100ไม่ใช่10นะครับ objective lens ต้อง100เท่า 100x ข้อ 5 การศึกษาสิ่งมีชีวิต C เนี่ยมีการใช้เลนส์ใกล้วัตถุกำลังขยาย40จริงไหม กำลังขยายรวมเนี่ยมัน400มันก็ต้องเกิดจาก10คูณกับอะไร40ก็เลยได้400 40นั้นก็คือกำลังขยายของเลนส์ใกล้วัตถุเฮ้ย 40x จริงๆด้วยเพราะนั้นข้อนี้ตอบข้อที่5นั่นเองนะครับ น้องสังเกตดีๆถ้าข้อที่มันต้องคิดแบบนี้ นะส่วนใหญ่นะไม่ 100% นะแต่ส่วนใหญ่เนี่ย มันมักจะเป็น choice ท้ายๆเพราะเขาต้องการให้เราอ่ะคิดแต่ละ choice คิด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 ตามจนสุดท้ายมันจะได้ choice ท้ายๆถ้าน้องสังเกตทำข้อสอบไปเรื่อยๆนะ ส่วนใหญ่นะแต่ไม่ใช่ทั้งหมดน้องจะยึดเป็น 100% ไม่ได้หรอกแต่ส่วนใหญ่อ่ะมันมักจะเป็น choice ท้ายๆเพราะเขาต้องการให้เราคิด choice ที่เขาคิดมาแต่ละข้อนึกออกปะ คือ choice แต่ละข้อคิดมาดีเขาก็อยากให้เราคิดตามแต่ละ choice ด้วยเพราะนั้นไอ้ choice ที่ถูกมันอยู่ท้ายๆนะเพราะนั้นถ้าน้องรู้แล้วว่าหลังน้องก็ ถ้าเกิดเวลามาเหลือน้อยน้องก็หาคำตอบมันตั้งแต่ข้อ5ไล่ขึ้นไปดีกว่า เปลี่ยนมั่งไม่ต้องไล่ตั้งแต่ข้อ1ถึงท้ายเปลี่ยนจากล่างขึ้นบนมั่ง แบบนี้เป็นต้นนะครับ ถ้าเวลาเหลือน้อยพอเจอคำตอบปุ๊บก็กาแล้วไปเลยถ้าชัวร์นะ พอหามาปุ๊บเริ่มข้อ5ปุ๊บใช่แล้วเนี่ยโอเคกาแล้วไปเลย เพราะว่าเวลามันมีจำกัดถูกไหมครับ แล้วเวลาเหลือเราค่อยกลับมาเช็ค choice ให้ชัวร์อีกทีหนึ่งก็ได้ นะครับเพราะว่าเวลาทำข้อสอบเราต้องแข่งกับเวลาด้วยนะครับ เพิ่มเติมนิดนึงนะครับ การที่ objective lens กำลังขยาย 100x เนี่ยจะต้องใช้ oil หรือใช้น้ำมันเนี่ยนะหยดลงไปด้วยเนี่ยเพื่อที่ว่ามันจะช่วยในการหักเหแสงนะเพราะว่ากำลังขยายมันสูงครับเราต้องช่วยในการหักเหแสงเข้าสู่ลำกล้องครับแล้วถึงจะได้เห็นภาพได้อย่างชัดเจน ก็เลยต้องใช้ oil เนี่ยหยดลงไปด้วยนะครับบนสไลด์นะครับ ดูคลิปของเราจบแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับเข้าไปกดไลค์กดติดตามเพจของเราด้วยนะครับ Biosensor คอร์สเรียนชีววิทยาออนไลน์นะครับ นอกจากนี้นะครับแวะเวียนเข้าไปดูเว็บไซต์ของเราได้นะครับ ในเว็บไซต์ของเราเนี่ยจะมีคอร์สเรียนชีววิทยามากมายให้น้องได้เลือกเรียนกันนะครับ เข้าไปชมได้ที่ www.biosensortutor.com นะครับ อย่าลืมกด subscribe ใน YouTube Channel ของเราด้วยนะครับ Biosensor tutor จะได้ไม่พลาดวิดีโอ EP ใหม่ๆนะครับ วันนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับ เจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ